หลายคนสงสัยว่าเอกนามกับพหุนามต่างกันยังไง วันนี้เรามีคำตอบมาให้ค่ะ เอกนามก็คือตัวเลขตัวหนึ่งคูณกับตัวแปรตัวหนึ่งอ่ายกตัวอย่างเช่นนะ สาม เอ็กซ์ สาม เป็นตัวเลข ส่วน x เป็นตัวแปรตัวหนึ่ง จากนั้น สาม เอ็กซ์ ก็จะเป็นเอกนาม อ่ะ ห้า เค ห้า เป็นตัวเลข อ่ะ k เป็นตัวแปรตัวหนึ่ง ดังนั้น ห้า เค ก็เป็นเอกนามนะคะ อ่ะ แล้วถ้า เจ็ด ที ล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ เจ็ด ที ก็จะเป็นเอกนามนะคะ เพราะว่า เจ็ด ก็เป็นตัวเลข คูณกับตัวแปรตัวหนึ่งก็คือ t ก็กลายเป็น เจ็ด ที ก็เป็นเอกนาม อ่ะ ทั้งหมดนี้คือเอกนาม อ่ะ ต่อมาถ้าเป็นพหุนามล่ะ พหุนามก็คือเอกนามบวกหรือลบกันนะคะ ตัวอย่างเช่น สาม เอ็กซ์ บวก ห้า เค อ่า มีตัวที่หนึ่ง เอกนามตัวที่หนึ่ง บวกเอกนามตัวที่สอง กลายเป็นพหุนาม อ่า อ่ะ ตัวอย่างต่อมา ตัวอย่างต่อมา ห้า เค บวก เจ็ด ที อันนี้เขาก็เรียกว่าพหุนาม อ่า หรือจะลบกันก็ได้นะ อย่างเช่น สอง ที บวกกับ สาม เค ก็ยังเป็นพหุนาม แล้วถ้านี้ล่ะ สาม เอ็กซ์ บวก สอง เอ็กซ์ จะเป็นพหุนามไหมเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฉลย ไม่เป็น อ่า มันไม่เป็นพหุนามนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า สาม เอ็กซ์ บวก สอง ที เนี่ย จะกลายเป็น ห้า เอ็กซ์ ซึ่ง ห้า เอ็กซ์ เนี่ย มันก็คือตัวเลขคูณกับตัวแปรตัวใดตัวหนึ่ง มันคือตรงคอนเซปต์ของเอกนามนะคะ อ่า